ใช่แล้ว หรือสวาย สวายมันไม่น่าเข้าขนาดนี้นะ อืมกัดนะครับกัดกัดกัด โอ้กัดแรงด้วย ยังอยู่ กัดแรงด้วย วัดแล้ว วัดแล้ววัดแล้ววัดแล้วโอ้โห ช่อนครับช่อน โอ้ เป็นช่อนนะครับ ไซส์สวยเลย ช่อนไซส์เบ้งเลย เอาขึ้นยังไงล่ะทีนี้ เป็นโล หนึ่งสองอุ้ยชัว ฮ่า กลายเป็นช่อนนะครับ big size เลยนะครับตัวนี้อ่า อือฮึ โอ้โห เข้าเบ้าตาอีกแล้ว แข็งแรงตัวใหญ่ อ่าดูไซส์เลยนะครับ โอ้ยเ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 อ้ยโอ้โห เกือบสะบัดปักมือเอา นี่ครับ อ่าเทียบกระรอก วัด วัดขึ้นบนไม่มีพลาดนะครับ อืม แต่ถ้าวัดออกข้างเนี่ยวัด ซ้ายวัดขวานี่ไงมีสิทธิ์พลาดนะครับ ถ้าถ้าเกิดปลาแบบว่ายย้อนมาหา มาหาเรานะครับ ถ้าเราวัดด้านข้างนี้ มีสิทธิ์พลาดสูงนะครับ แต่ถ้าวัดขึ้นบนนี้มัน มันเจาะขึ้นบนนะครับ แต่บางทีเราก็เลือกไม่ได้นะครับ ถ้าบางทีปลามันกัดไกลเนี่ยเราก็ วัดขึ้นบนก็วัดยากเหมือนกันนะครับ ถ้าปลามันกัดไกล อ่า แต้มของวันนี้นึกว่าจะแห้วแล้วไปตีชะโดก็ชะโดก็กัดวัดว่าวอีกเหมือนเดิม ครับ ชะโดวัดว่าวอีกเหมือนเดิม ก็พี่คนเมื่อกี้ก็บอกว่า เขามากันทุกวันไม่มีใครเคยได้เลยเพราะว่า คือ อย่างที่บอกครับฤดูนี้ปลามันขี้เกียจครับ ระแวงด้วยขี้เกียจด้วยนะจะนอนอยู่ก้น แม่น้ำก้นคลองครับนอนอยู่หน้าดินนะครับ มันจะไม่ออกมาไล่กินเหยื่อ คือมันอารมณ์เหมือนมันว่าเฮ้ยกินก็ได้ไม่กินก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้หิวมากนะครับ อืม อารมณ์มันคือมันไม่ได้หิวมากครับกินก็ได้ไม่กินก็ได้แต่พอ ถ้าเกิดมีเหยื่อแบบ ว่ายเข้ามาใกล้ปากมันมันก็ฮุบครับอืมซึ่ง ซึ่งหน้าดินนะตอบโจทย์กว่านะครับ Texas มันจะตอบโจทย์กว่า แต่ช่วงที่ปลามันห้าวอย่างเช่นน้ำใหม่ฝนตกใหม่อันนั้นนะครับ ผิวผิวน้ำนี่ ยังโหดนะครับกัด กัดยังโหดโหดเหี้ยมนะครับ เอาโดนอีกตัวนึงครับกัดอีกตัวนึงแล้วกัดอีกตัวนึงแล้ว กัดอีกตัวนึง อืมอันนี้ตัวใหญ่ อืมตัวใหญ่ครับตัวนี้ อุ้ย ติดต่อ อุ้ย ตัวเริ่มเลย
เยอะ
มันมันลากพันตอ โอ้ ตัวยังใหญ่เลย อู้ ป่าคลองนี้ไซส์โหดมากเลย
โอ้พอโตขนาดนี้เนี่ยวันนั้นคนได้
ปลาช่อนนะนี่ปลาช่อน อุ้ยลากพันตอเฉยเลย อุ้ยปลาอยู่ปลาอยู่
อุ้ย ดินเร็ว
อยู่นี่ว่า
โอ้ตัวใหญ่นี่ปังขึ้นเยอะ
มันติดตอมันติดตอ ติดตอมันพันตอ
โอ้
อยู่อยู่
โหทองฟองขึ้นอย่างนี้
อือหือเฮียเอ้ย
เดี๋ยวเชือกมันขาด
ปล่อยก่อน เดี๋ยวปล่อยก่อน ตัวใหญ่มันก็ใหญ่มากเลย อ่ายังไงหนอ ตัวใหญ่ โอ้ยขยะมาด้วยเลยมั้ยนะ ปลาจะปากฉีกเอานี่ โอ้ ลงไปเอาก็ไม่คุ้มนะ ดูดิไปไหม โอ้มันวิ่งพัน
เออเชือกผมเรื่อยๆท่านครับ
โอ้
เอง
โอ้ยเชือกไอ้นี่ด้วย อู้นั่นเรียบร้อย ไปแล้ว อู้ตัวยังใหญ่เลยเมื่อกี้